สวัสดีจ้ะทุกคนจ๋า วันนี้เรียมกับเดียวก็จะมากินปูไข่ดองกับไข่ดองน้ำปลานะจ๊ะทุกคน ก็อยากจะรู้ว่าระหว่างปูไข่ดองกับไข่ดองน้ำปลาไข่อันไหนมันจะอร่อยกว่ากันจ้ะ ก็สีสันน่ากินมาก แล้วก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะจ๊ะ แล้วก็ผักเรียมมีแครอทแตงกวาผักกาดลุย ผักกาดสลัด มีข้าวสวยด้วยจ้ะ มาจ้ะ มาแซ่บๆกันเลย ลุยเลยเดี๋ยว รออะไรแล้วหิวจะแย่แล้ว
กินไหนก่อน
เดี๋ยวพี่พี่พี่อยากจะเปิดกระดอง <coughs> นี่จากกระดอง
ดูน้ำปลายังหยดอยู่เลย
เชื่อไหม พี่ลองชิมดิ อือหือ เดี๋ยวพี่ทำเองอร่อยมาก ลองกิน น้ำดองนะ ไม่ใช่ปูไข่ดอง น้ำลายแตก
โอ๊ยเจ็บมือ
นี่เดี๋ยวขูดใส่ข้าวเลยเดี๋ยว เราจะไปโชว์กันนะคะ
โหโคตรเยอะอือหือ
แล้วก็เอาพริกใส่ นี่
เหมือนเนื้อเลย
ทุกคน
ดูดิโหโคตรแดงอะ
น้ำโอ้โห ดูดิ น้ำจิ้มซีฟู้ดราด อือหือ โอ้พระเจ้าจอร์จ
พระเจ้าจอร์จมันโคตรสีแดง
โอ้โห พี่ไม่รอแล้วนะเดี๋ยว
โคตรน่ากินอะความโคตรโตครับทุกคน
อือหือ
อือหือ
แซ่บมาก แล้วคือ ไข่โคตรแดงนะ เดี๋ยวเราจะมากินไข่กัน นี่เลย โอ้โห เป็นตายเลยจ้ะ
โอ้โหจับได้เลยอะ
อืม พริกใส่ก่อน เพื่อความเผ็ด หมดเลยจ้ะ
โห
นี่ คือดีมาก เป็นไง อร่อย อร่อยคนละแบบทุกคน เยิ้มๆเลยจ้ะ
อืม
อืม
ไข่ปูแบบ
เนื้อปูคือหวานมาก
ชุ่มในปากเลยไข่อะ
อืม ถือว่าพี่ต้มน้ำปลาอร่อยมากวันเนี้ย โคตรอร่อยเลย แซ่บจริงนะทุกคนเลยไม่ได้โกหก คือพี่อ้อยพี่ชอต confirm ค่ะ โอ้โห เป็นใจมาก
เหมือนเหมือนวุ้นเลยอะ
อืมเอามือแล้วล่ะแล้วก็ใส่พริกเยอะๆใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวก็น้ำจิ้มราดไปเลยจ้าฉ่ำๆนะจ้าทุกคน
กระเทียม
คำโตๆเลย อือหือ ไข่คือแบบหนุบมากอ่ะอืม นะ แต่ว่าเค็มว่ะ พี่น่าจะแช่น้ำไปหน่อย สุดยอดเลยเดียว อุ้ยพี่จะบีบไข่ใส่ข้าวก่อน อืม
โอ้โหมันไม่ขึ้น ตุย
คือฟินมากอะทุกคนแบบเรียม สุดยอด อืม
อืม
อือฮึ อันนี้คืออร่อยแบบว่า
ของแพง
ใช่
อันเนี้ยของถูก
อร่อยแบบมันๆแล้วก็ คือรสชาติมัน มันดีอะเออทุกคน ส่วนไข่นะ ใครๆก็ทำกินได้ ราคาสบายกระเป๋า แล้วก็อร่อยด้วย ก็เหมือนปูไข่ดองเหมือนกันแหละแต่ว่าแบบเออมันก็ มันก็อาจจะคนละรสชาติเนาะ พี่อยากได้กระเทียมเยอะๆกับพริกผงอีพริกผงมาเดี๋ยว พริก นี่เลย ถ้าเป็นปู เป็นวุ้นดีนะ
เป็นวุ้น เหมือน
เป็นวุ้นละทุกคน
เขาเรียกว่าอะไร ปีโป้ถ้วยอ่ะ
อืมอืมคล้ายๆคือ รอบนี้ไม่เทแตกละ เป็นวุ้น ใส่น้ำจิ้มฉ่ำๆ อื้อหือ
ไข่เยิ้มเลยอ่ะ
อืม อุ้ย แบ่งกัน เดี๋ยวเราจะแบบว่า
กัดคนละครึ่ง
ลำเอียงกัน อื้อหือ
น้ำพุ่ง
บีบไข่
โอ้ยปิ้ว
ฉ่ำมาก ไม่ไหวละ ทำไมเราจะดองปูลองอันนี้ให้เอ้ยดองไข่ให้ได้เป็นสีนี้นะ
ใครที่ดูตอนกลางคืนก็น่าจะหิว
หิวนั่นแหละ เรายังว่าไปเรายังอิ่มไม่อิ่มเลย น้องคะ มีอีกไหมคะปูไข่ดอง เหมือนสั่งร้านอาหารนะ เหมือนเราสั่งที่ร้านอาหารนะเออ ก็คือมีแค่นี้จริงๆ หมด
หมดแต่ยังอร่อยอยู่
ทุกคนคือแบบ เกลี้ยงไม่ไหวอะ เรียมกับน้องก็อิ่มแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย